สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กันที่ JRN Fish Farm อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงการเลี้ยงปลาเมดากะใน อี พี ที่ เจ็ด นะครับผมวันนี้จะมาพูดในหัวข้อเรื่องการอนุบาลลูกปลานะครับ ยังไงให้รอดเยอะแล้วก็โตไปได้เยอะนะครับผมโดย จะมีเนื้อหาในส่วนของการฟักไข่เก็บไข่อะไรลูกปลานี้เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่มีเนื้อหาในการอนุบาลลูกปลาแบบเต็มๆนะครับผมโดยผมจะงั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาผมจะเข้าสู่เนื้อหาเลยนะครับ การอนุบาลลูกปลานะครับ อย่างอย่างแรกอย่างอื่นเลยนะครับ ผมจะขอพูดถึงเรื่องภาชนะในการใส่ก่อนนะครับ พี่ๆบางท่านนะครับ อย่างใครที่ดูติดตามคลิปเก่าๆผมมานะครับ ก็จะรู้ว่าผมจะฟัก ไข่ในภาชนะอะไรประมาณนี้เลยนะครับ ก็คือ ห้า ลิตร สิบ ลิตรไปเลยนะครับผม ซึ่งผมก็จะแนะนำพี่ๆว่าเอ่อให้พี่ๆอนุบาลในพวกนี้ด้วยนะครับ ใครที่ฟักในภาชนะเล็กมาแล้วไม่เป็นไรนะครับผมก็เอามาลอยปรับอุณหภูมิในนี้นะครับ แล้วก็เทลงในภาชนะที่ใหญ่ขึ้นนะครับผม เพราะว่าภาชนะที่ใหญ่กว่าก็จะควบคุมอุณหภูมิได้ดีกว่า อุณหภูมิก็จะสวิงน้อยกว่านะครับผม แล้วก็การที่ภาชนะขนาดนี้ครับ เราไม่ควรเราควรตั้งให้โดนแสง แต่ว่าไม่ไม่ตั้งให้โดนแบบว่าแดดบ่าย หรือว่าไม่ให้ตั้งให้โดนแบบแดดจังๆเยอะๆนะครับ แต่ว่าให้โดนแสงอาทิตย์เพื่อให้ลูกปลามันแข็งแรงนะครับผม โอเคครับ ในส่วนของภาชนะในการอนุบาลผมก็จะแนะนำเป็นเนี่ยครับถังยอดฮิตนะครับห้าลิตรกับเนี่ยถังไดโซอันเนี้ยก็ใช้ได้เหมือนกัน อันเนี้ยมันจะได้ประมาณสิบสามลิตร แต่ว่าเวลาเราใส่น้ำไปจริงๆมันจะได้ประมาณสิบลิตรครับผม อันนี้ผมก็คำนวณมาให้แล้วครับ หรือว่าจะใช้เป็นกระมังห้าสิบลิตรนะครับ ผมก็เคยเอามาอนุบาลลูกปลาแล้วก็รอดเยอะดีนะครับผม แต่ว่าถ้าเกิดภาชนะใหญ่ขึ้นว่ะผมก็อยากให้ตีออกเบาๆ เพื่อให้แบบว่าออกซิเจนกับปลาด้วยแล้วก็ด้วยด้วยความที่มันเป็นภาชนะใหญ่เราอาจจะเลี้ยงพื้นที่ข้างนอกนะครับ ยุงอะไรเงี้ยอาจจะมาไข่ได้แล้วเกิดลูกน้ำไอตัวลูกโม่นะครับ คือตัวอ่อนของยุงเนี่ยมันจะกินกินลูกปลาได้นะครับ มันคือจะไปดูดเกาะที่ตัวปลาแล้วมันก็จะแบบว่าดูดดูดดูดจนปลาตายเลยนะครับ ผมเคยเห็นแล้วมันก็ดูสยองมากเพราะงั้นนะครับ การตีออกนะครับไม่ได้ช่วยเรื่องแค่ เพิ่มออกซิเจนในน้ำให้ปลาอย่างเดียวนะครับ แต่ว่ามันจะช่วยกระเพื่อมผิวหน้าน้ำนะครับ ยุงอะครับจะวางไข่ในน้ำที่นิ่งเท่านั้นนะครับผมน้ำถ้าเกิดมันกระเพื่อมกระเพื่อมอะไรอย่างเงี้ยครับ ยุงก็จะไม่ไปวางไข่นั่นเองครับผม อันนี้ก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะครับอ่าอันนี้ผมพูดถึงภาชนะในการใส่ไปแล้วนะครับ ก็มีกระบะประมาณแบบว่าห้าลิตรสิบลิตร หรือพี่ๆท่านไหนอาจจะใช้เป็นห้าสิบลิตรเลยก็ได้ แต่ว่าแนะนำให้ระดับน้ำอ่ะต่ำหน่อยนะครับ ก็อาจจะสักประมาณเนี่ยครับ จากนิ้วโป้งถึงนิ้วก้อยเนี่ยครับมันจะประมาณยี่สิบเซนครับไม่เกินสักประมาณสิบห้าเซนเนี่ยกำลังดีครับ โอเคครับ ต่อมานะครับ ในหัวข้อที่สองก็คือ เรามีสถานที่ สถานที่อนุบาลแล้ว อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คืออาหารในการอนุบาลลูกปลาให้มันรอดเยอะนะครับ อาหารที่ผมแนะนำจะมีอยู่สองอย่างนั่นเองนะครับ ก็คือเป็นน้ำเขียวนะครับ น้ำเขียวเลี้ยงไรแดงเลย แล้วก็ตัวผงอาหารแบบผงนะครับ เป็นอาหารสำเร็จ โดยสองอย่างนี้นะครับ จะดียังไง คือตัวน้ำเขียวมันจะเล็กมากๆนะครับผม ซึ่งตัวน้ำเขียวคอเลร่าจะมีเอ่อเปอร์เซ็นต์ของ โปรตีนอยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมจำตัวเลขแบบว่าแม่นๆไม่ได้ แต่ว่าจะมี โปรตีนอยู่ประมาณนี้ครับ ซึ่ง มันก็จะคือตัวสาหร่ายคอเลร่าเนี่ยมันเป็นสาหร่ายที่เล็กมากๆนะครับ ปลาสามารถแบบกินได้ตลอดนะครับ แล้วมันก็จะเน่าเสียช้าด้วย เพราะว่ามันยังเป็นอะไรที่ยังมีชีวิตอยู่นะครับ ถ้าเกิดระบบเซตตัวดีน้ำเขียวก็จะมีมาแบบว่ามันก็จะเขียวขึ้นเองตลอดตลอดนะครับทำให้เราไม่ต้องสูญเสียแบบว่า ค่าใช้จ่ายในเรื่องของอาหารมากนัก มันก็จะช่วยประหยัดเราไปได้ แล้วทำให้ปลาโตไวด้วย เพราะปลาสามารถกินได้ทั้งวันนะครับ อันนั้นก็คือในส่วนของน้ำเขียว แต่ว่าผมแนะนำว่าอยากให้ให้อาหารเสริมด้วยนะครับ เป็นอาหารสำเร็จนะครับ อาหารสำเร็จนะครับ ข้อดีของมันเลยก็คือจะมีสารอาหารที่ครบถ้วนมากกว่านะครับ มากกว่าน้ำเขียว เพราะน้ำเขียวมันมีอย่างเดียวใช่ไหมครับ อาหารสำเร็จเขาก็จะปรุงมาเรียบร้อย มีใส่วิตามิน มีใส่โปรไบโอติกต่างๆ ผสมรวมลงไปให้ในอาหารสำเร็จแล้ว แล้วก็ผมจะแนะนำให้เป็นไซส์ผงนะครับ เพราะว่า ตัวปลามันยังเล็กอยู่นะครับ ถ้าเราให้แบบเป็นเม็ดไปมันต้องตอด บางทีบางตัวมันไม่กินนะครับ มันจะกินอะไรที่มันพอดีปากมากกว่าอะคืออาหารที่เป็นผงอะแน่นอนว่ามันกินง่ายกว่า มันกินสะดวกกว่า มันก็กินได้เยอะ แล้วกินได้เรื่อยๆมากกว่านะครับ แต่ว่าการให้อาหารเราควรจะให้แต่พอดีนะครับ ยิ่งอาหารสำเร็จอะเราควรให้แค่ปลายช้อน ให้ทีละน้อยทีละน้อยนะครับ จน เราจะสังเกตค่อยๆสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงของตัวปลาได้จนขนาดสักหนึ่งเซนอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีว่าจะย้ายไปที่ใหม่หรืออะไรอย่างงี้นะครับ อันนี้ก็จบในหัวข้อที่สองในเรื่องของอาหารไปแล้วนะครับ มีสถานที่มีอาหารนะครับ แล้วก็ต่อไปผมขอพูดถึงเรื่องน้ำนะครับ การเปลี่ยนน้ำให้ลูกปลานะครับ ในช่วง หนึ่งถึงสอง อาทิตย์แรกนะครับ ถ้าเราเลี้ยงในเราอนุบาลในภาชนะที่ใหญ่อยู่แล้วนะครับ การเปลี่ยนน้ำอาจจะไม่จำเป็นเลย แต่ถ้าเกิดเราเลี้ยงในภาชนะที่ แคบแล้วก็เล็กมากๆนะครับ ก็แนะนำว่าให้มีออกซิเจนนะครับ ช่วยเพิ่มออกซิเจนให้ให้มีปั๊มลมนะครับ ช่วยเพิ่มออกซิเจนในน้ำให้ปลานะครับ แล้วก็วิธีการเปลี่ยนน้ำเลยก็คือเอาสายยางนะครับเออเอาท่อลมเนี่ยครับ เนี่ยท่อลมแบบนี้ ที่เราใช้ เป่าเป่าเป่าลมนะครับ เป่าออกให้ปลานะครับ เสียบหัวทรายด้านหนึ่งนะครับ แล้วก็จุ่มหัวทรายลงไปนะครับ แล้วก็ดูดน้ำออกอีกฟากหนึ่งนะครับ อันนี้มันก็จะเป็นช่วยเป็นการช่วยแบบว่าลักน้ำออกให้ได้ เราจะแบบมีหลายๆอันหน่อยนะครับ แล้วก็ใช้ท่อตัวนี้ที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อย เพื่อให้น้ำมันออกเร็วขึ้นสักนิดนะครับ เพราะตรงหัวทรายมันจะ แบบว่าคือรูมันละเอียดมากลูกปลามันจะไม่เข้าไปติด แล้วมันจะเป็นการค่อยๆเอาน้ำออกด้วยนะครับ แล้วเราก็ค่อยเติมน้ำใหม่เข้าไป อันนี้ก็เป็น ในส่วนเรื่องของน้ำนะครับ แล้วน้ำอะครับมันก็จะมี methylene blue เดิมอยู่นะครับ เราก็ไม่ต้องไปวิตกกังวลอะไรนะครับ เพราะตัว methylene blue นะครับคุณสมบัติของมันถ้าอ่านดูนะครับ มันจะทำให้ปลาสบายตัว แล้วมันจะช่วยป้องกันพวกโรคต่างๆ แบบเบื้องในเบื้องต้นได้ด้วยนะครับ เพราะงั้นการที่เรามี methylene blue อยู่ก็ไม่ได้ส่งผลเสียอะไรนะครับ แล้วจากที่ผมสังเกตดูนะครับว่า methylene blue ครับมันจะสามารถช่วยยืดอายุน้ำเขียวให้เราได้ด้วยในกรณีที่เราเลี้ยงในพื้นที่ร่มนะครับ ไม่โดนแดดแต่ว่าโดนโดนแสงบ้างแล้วก็โดนไฟเราเปิดไฟให้เนี่ยครับ น้ำเขียวก็จะสามารถอยู่ได้นานขึ้นนะครับ จากที่ผมสังเกตดูครับผม ก็ ถ้าเกิดทำตามนี้ นะครับ เอ่อลูกปลาก็จะมีโอกาสรอดมากขึ้นนั่นเอง แต่เพราะงั้นนะครับ เน้นย้ำเลยนะครับสำคัญก็คือ ยิ่งมีมวลน้ำมากเท่าไหร่ มันก็จะยิ่งส่งผลดีต่อตัวปลามากเท่านั้น เพราะว่าอุณหภูมิมันจะไม่เปลี่ยนแปลงมากนะครับ แล้วก็น้ำไม่ต้องลึกมากนะครับผมแค่พอประมาณแล้วเราค่อยๆเติม ค่อยๆเติมน้ำเข้าไปได้เมื่อปลาโตขึ้นนะครับ เพราะว่าแน่นอนถ้าเกิดเราเลี้ยงในที่กว้างนะครับ มวลนะถ้าเกิดเราใส่น้ำเข้าไปแบบสัก สิบห้าถึงยี่สิบ เซนอะมวลน้ำมันมากพออยู่แล้วนะครับ แล้วเราค่อยมาเติมน้ำเติมน้ำเอานะครับ เพราะว่าในช่วงที่ปลานะครับเพิ่งฟักออกมานะครับ มันอาจจะต้องมีการปรับตัวนะครับ บางทีการ ที่น้ำลึกเกินนะครับ ปลาสามารถจมน้ำตายได้เช่นกันนะครับ อ่าอันนี้เดี๋ยวผมขอพูดสรุปคร่าวๆนะครับ หัวข้อแรกเลยก็คือตัวนี้นะครับ ภาชนะในการเลี้ยงปลานะครับ ก็ มีสองอย่างนี้ที่ผมแนะนำก็คือ ฟักในนี้เลย แล้วก็อนุบาลในนี้เลยได้นะครับ อันนี้มันอาจจะหมิ่นเหม่หน่อย ก็แนะนำเป็นไซส์นี้นะครับ ไซส์สักสิบกว่าลิตรเนี่ยครับสามารถอยู่ได้นะครับ สักสัปดาห์สองสัปดาห์เพราะว่าปลาในช่วงแรกๆนะครับ มันจะมีความทนทานในระดับหนึ่งนะครับ ในช่วงแบบว่า ถึงแม้มันจะมีความอ่อนแอแต่ว่ามันก็สามารถทนอยู่ได้ในระดับหนึ่งนะครับ การการที่เราเปลี่ยนน้ำแบบฉับพลันทันใดเยอะๆครับ จะส่งผลต่อตัวปลามากกว่าอาหารที่มันสะสมอยู่ในระบบนะครับ เพราะว่าปลาแรกเกิดนะครับ เราให้อาหารน้อย ให้อาหารกับมันน้อยมากอยู่แล้วนะครับ เพราะงั้นของเสียที่เกิดในระบบมันจะไม่มีเยอะ เมื่อเทียบกับถ้าเกิดเราไปเทโครมๆเลยอย่างเงี้ยครับเอ่อถ้าเกิดอุณหภูมิมันต่างกันมากเกินไปนะครับต่างกันเกินห้าองศาอะไรเงี้ยปลามันอาจจะช็อกเรื่องของอุณหภูมิได้ แล้วก็มีโอกาสเกิดความสูญเสียมากกว่านะครับ ดังนั้นนะครับ เราอนุบาลในนี้ได้นะครับผม เราย้ายจากที่ฟักมาปรับอุณหภูมิในนี้แช่ประมาณ สิบห้า นาทีนะครับ แช่เรียบร้อยอุณหภูมิอ่ะทั้งสองที่พอๆกันแล้วเราก็ค่อยๆเทลงไปนะครับ เหมือนกับการลงปลานะครับผม เหมือนการลงปลาทั่วไปเลย ก็คือค่อยๆปรับอุณหภูมิปลาให้เรียบร้อยแล้วก็ค่อยเทใส่ลงมานะครับ นี้พอฟักเสร็จนะครับ เราก็เท เติมน้ำเขียวเติมให้อาหารสำเร็จได้ หรือว่าใครที่ฟักในนี้อยู่แล้วก็ไม่ต้องย้ายที่นะครับเราก็ถ้าเกิดน้ำมันพร่องลงไปเราก็เติมน้ำใหม่เข้าไปนิดหน่อยได้ แล้วเราก็ให้น้ำเขียวให้อาหารสำเร็จวันละน้อยวันละน้อยนะครับ น้ำเขียวนี่เทไปได้เลยนะครับ ขวดที่ผมมีแบ่งจำหน่ายอยู่มันจะหนึ่งร้อยแปดสิบมิลลิลิตรใช่ไหมครับเทลงไปครึ่งขวดเลยก็ได้ หรือเทลงไปทั้งขวดเลยก็ได้นะครับ ก็ตัวน้ำเขียวมันไม่ได้มีปัญหาอะไรมากอยู่แล้ว ผมผสมมาให้ในอัตราส่วนที่สามารถใช้ได้กับน้ำสิบลิตรได้อยู่แล้วนะครับ ก็คือใส่น้ำเขียวไปให้อาหารสำเร็จ พอผ่านไปสัก หนึ่งถึงสอง สัปดาห์เราจะเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงของขนาดลำตัวนะครับ ให้เราถ้าเกิดว่าเราไม่มั่นใจในสายตาเราถ่ายรูปเปรียบเทียบไว้ได้นะครับ แล้วก็ สถานที่อนุบาลลูกปลานะครับ ไม่ควรโดนแดดเปรี้ยงๆนะครับ เพราะว่ามวลน้ำอ่ะถ้าเกิดเราอนุบาลในนี้มวลน้ำมันยังไม่มากเท่าไหร่นะครับเออแสงแดดนะครับ ถ้าเกิดโดนแดดตรงๆมันจะมีโอกาสที่จะทำให้อุณหภูมิสวิงได้แล้วก็ปลาร่วงได้นะครับ เพราะงั้นเราไว้ในที่แดดรำไรเนี่ยครับกำลังดีโดนแสงนะครับ แสงโดนแสงปลาได้แล้ววิตามินปลาก็จะแข็งแรงนะครับ ผม ก็ในส่วนนี้นะครับ ก็คือภาชนะและอาหารนะครับ ต่อไปเราอาจจะช่วยช่วยมันนะครับ เติม พี เอส บี ได้นะครับ ตัว พี เอส บี มันก็จะช่วยรักษาระบบให้ดียิ่งขึ้นอีกก็คือมันจะไปช่วยย่อยเศษอาหารที่ตกค้างนะครับ แล้วเราอาจจะเติมหอยนะครับ หอยต่างๆ ให้ไปช่วยเก็บเศษอาหารด้วยนะครับ มันก็จะทำให้ระบบเนี่ยครับดียิ่งขึ้นแล้วก็มีของเสียหมักหมมในระบบน้อยลงไปอีกนะครับผม อันนี้ก็คือสรุปคร่าวๆนะครับ ของการอนุบาลลูกปลาอย่างง่ายเลยครับ อันนี้คือง่ายมากๆ คือ อนุบาล ในที่ใหญ่ไปเลย ก็คือฟักและอนุบาลในที่ใหญ่ทีเดียวไปเลยนะครับ ที่ผมทำนะครับ ก็คือสิบลิตรขึ้นไป ผมแนะนำก็คือฟักและอนุบาลในนั้นเลย พอปลาผ่านไปสัก หนึ่งถึงสอง สัปดาห์แล้วเราค่อยย้ายไปเลี้ยงในที่กว้าง หรือถ้าเกิดเราอนุบาลในที่กว้างตั้งแต่แล้วก็ฟักในที่กว้างตั้งแต่แรกไปเลยนะครับ เราจะไม่ต้องเสียเวลามาย้ายย้ายย้ายหลายๆรอบนะครับ เราแค่เติมน้ำมวลน้ำเข้าไปเข้าไปเข้าไป จนครบเดือนแล้วเราค่อยเปลี่ยนน้ำแบบว่าเปลี่ยนน้ำเยอะๆทีเดียวนะครับ แล้วก็ดูดขี้ปลาอะไรเงี้ยออก ผมจะแนะนำเป็นวิธีนี้มากกว่าครับผม แต่ว่าสำหรับใครที่พื้นที่มันไม่สะดวกจริงๆนะครับ ก็ทำตามนี้เลยครับ ก็คือฟักนะครับ ฟักในกระบะสิบลิตร ผมว่าทุกคนมีที่มากพออยู่แล้วล่ะครับ ก็ฟักอนุบาลในกระบะสิบลิตร พอมันฟักออกมาปุ๊บให้น้ำให้น้ำเขียวกับอาหารสำเร็จนะครับ วันหนึ่งนะครับ ให้สักสองสามมื้อ หรือถ้าเกิดใครว่างนะครับ ซอยเป็นแบบสี่ห้ามื้อเลยอย่างเงี้ยก็ได้ แต่ว่าให้แค่ทีละนิดเดียวเท่านั้นนะครับ แรกๆมันอาจจะไม่กินไม่ต้องตกใจนะครับ มันอาจจะต้องทำความคุ้นเคย แล้วก็ปรับตัวให้ชินว่าให้มันรู้จักแต่ว่าอันนี้คืออาหารก่อนนะครับ เพราะงั้น ให้แต่น้อยๆนะครับ แต่ว่าให้ทีๆได้นะครับ ให้แค่ปลายช้อนเท่านั้น เออแต่ว่าน้ำเขียวเนี่ยใส่ไปได้เลยนะครับ แต่ว่ามีข้อควรระวังของน้ำเขียวก็คือระวังเรื่องของแอมโมเนีย แต่ว่าถ้าเกิด ไม่มั่นใจเอาน้ำเขียวนะครับ ที่ทำถ้าเกิดทุกทุกท่านทำอยู่แล้ว ก็คือเอาน้ำน้ำเขียวไปตีออกนะครับ ทิ้งไว้อ่ะ สามถึงหกชั่วโมงนะครับ ยังไงแอมโมเนียก็จะระเหยไปหมดอยู่แล้วนะครับ ในกรณีที่เราทำมาครบประมาณสักสามวันห้าวันแล้วนะครับ การเอาแบบน้ำเขียวไปตีออกอีกทีหนึ่งสักสามชั่วโมงหกชั่วโมงครับ ยังไงแอมโมเนียก็ระเหยไปหมดนะครับผม ก็อันนี้นะครับก็เป็นคร่าวๆประมาณนี้ก็คือ ภาชนะที่ฟักเราฟักเสร็จแล้วก็เติมน้ำเขียวกับอาหารสำเร็จทีละน้อยนะครับผมแล้วก็เติม พี เอส บี แล้วก็หอยไปช่วยกำจัดเศษอาหารที่เหลือนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นเนื้อหาทั้งหมดสำหรับในวันนี้นะครับ ใครมีข้อสงสัยอะไรตรงไหนสามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ใต้คอมเมนต์ของคลิปนี้ได้เลย แล้วก็ใครอยากให้คลิปหน้าทำอะไรถัดไปก็สามารถคอมเมนต์มาบอกผมได้ ด้วยเช่นกันนะครับผมทางนี้เดี๋ยววันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
Hear the night storm, yeah.